สวัสดีครับเด็กๆ เจอกับครูยักษ์เป็นครั้งที่2เราจะมาเรียนในเรื่องภาษาท่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเรามารู้ความหมายของภาษาท่าก่อน ภาษาท่าคือ เป็นท่าทางธรรมชาติที่นำมาใช้ในการแสดง โดยอาจมีการปรับปรุงท่าทางให้มีความสวยงามเพื่อใช้ในการแสดงละครไทย หรือนาฏศิลป์ไทย เป็นการกระทำแทนคำพูด หรืออาการที่สื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจการแสดงยิ่งขึ้น ที่มาของภาษาท่าแบ่งออกเป็น2ประเภท ดังนี้ 1. ภาษาท่าที่มาจากธรรมชาติ เป็นท่าทางที่ดัดแปลงมาจากท่าทางตามธรรมชาติของคนเรา แต่ปรับปรุงให้ดูสวยงามอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้น โดยใช้ลักษณะการไล่ลำเบื้องต้นมาผสมผสาน เช่น ท่ายิ้ม ท่าเรียก ท่าปฏิเสธ ท่าร้องไห้ ท่าดีใจ ท่าเสียใจ ท่าโกรธ เป็นต้น 2. ภาษาท่าที่มาจากการประดิษฐ์โดยตรง เป็นท่าทางที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อให้เพียงพอใช้กับคำร้อง หรือคำบรรยายที่จะต้องแสดงออกเป็นท่ารำ เช่น สอดสร้อยมารา ชักแป้งผัดหน้า แขกเต้าเข้ารัง ผาราเพียงไหล่ เป็นต้น 1. ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูดนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนท่าแรกก็คือท่าตัวเรานะครับ ท่าแนะนำตัว ท่าฉัน ท่าข้าพเจ้า มือซ้ายจีบเข้าหาอกนะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติตามก่อนจีบเข้าหาอก นะครับ ถ้าเป็นตัวนางให้มือขวาจีบส่งหลัง ส่วนตัวพระมือขวาเท้าสะเอว ศีรษะเอียงตรงข้ามกับมือจีบเข้าหาอก นะครับ นักเรียนลองปฏิบัติท่ารำดูนะครับ ครับท่าต่อไปนะครับท่าปฏิเสธ มือใดมือหนึ่งนะครับ ยกขึ้นมาระดับอกนะนักเรียนลองทำนะครับ สั่นปลายมือ พร้อมกับส่ายหน้าเล็กน้อยนะครับทำอย่างนี้นะครับ สั่นปลายมือทางหน้าเล็กน้อย ตัวนางมือขวาจีบส่งหลัง ส่วนตัวพระมือขวาเท้าสะเอวนะครับให้นักเรียนลองปฏิบัติดู ท่าอวยพร มือขวาหงายตั้งมือระดับอกหรือระดับปลายคาง มือซ้ายแบหงายให้แขนตั้งฉาก ปลายนิ้วอยู่ระดับแง่ศีรษะ กดปลายนิ้วลง ศีรษะเอียงขวาหรือเอียงทางมือที่อยู่ระดับต่ำนักเรียนลองทำตามครูนับ 1 2 3เอามือลงครับ อีกรอบหนึ่งครับ 1 2 3 ท่าชี้บุคคล มือใดมือหนึ่งชี้ให้กับผู้แสดงเสมอกันหรือต่ำกว่าอีกมือหนึ่ง นักเรียนลองทำตามรูปภาพนะครับ ลองปฏิบัติดู 1 2 3นะครับ อีกรอบหนึ่งครับ 1 2 3นะครับ ลองทำดูทำได้ไหมนะครับ ครับท่าต่อไปนะครับท่ารักหรือชื่นชม ประสานมือทั้งสองข้างทาบระดับฐานไหล่ ปลายนิ้วชี้อยู่ตรงฐานไหล่ ข้อศอกห่างจากลำตัวพอสมควร นักเรียนลองทำนะครับ ตั้งมือ 1 2 3 ท่ารักนะครับ 1 2 3นะครับนักเรียนทำได้ไหมครับ ลองปฏิบัติดู หรือถ้ายังทำไม่ได้ให้ดูตามรูปภาพแล้วปฏิบัติตามนะครับ ครับท่าต่อไปนะครับท่าโศกเศร้า ประสานลำแขนส่วนล่างแตะฝ่ามือระดับสะโพก สื่อความหมายหมายถึงทุกข์ร้อนไม่สบายโศกเศร้า นักเรียนลองดูรูปภาพนะครับ แล้วลองปฏิบัติตามนะครับ ครับมาถึงท่าต่อไปครับท่าตายหรือสูญสิ้น มือทั้งสองจีบคว่ำคลายจีบออกหงายฝ่ามือ แขนตึง ศีรษะเอียงขวา สื่อความหมายถึงตาย ชิบหาย สูญสิ้น ไม่มีประโยชน์นักเรียนลองทำตามครูนะครับ จีบ คลายท่าตาย มือลงครับ อีกรอบนะครับ จีบ คลาย ตาย นะครับ ท่ายิ้มหรือดีใจ มือซ้ายตั้งวงปาดมือมาจีบที่ปาก มือขวาตัวนางจีบทรงหลังเอียงศีรษะขวา ตัวพระเท้าสะเอวเอียงศีรษะซ้ายนะครับ ให้นักเรียนลองทำนะครับตามครู ตั้งมือ เลื่อนมือมาหา ที่ปากนะครับที่ปากลองใหม่ครับ ตั้งมือ เลื่อนมือมาจีบที่ปาก ได้ไหมครับ นักเรียนลองปฏิบัติดูนะครับ ครับท่าต่อไปคือท่าอาย ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งวางแตะแก้ม อีกข้างหนึ่งถ้าเป็นตัวนางนะครับ ให้จีบส่งหลังหรือจีบหลัง ตัวพระให้เท้าสะเอวนักเรียนลองเอามือขึ้นมาครับ แตะที่แก้ม นะข้างหนึ่งเอาอีกข้างหนึ่งครับ แตะที่แก้มนะครับ เรียกว่าท่าอายนะครับ ครับท่าต่อไปคือท่าพูดหรือกิน มือใดมือหนึ่งชี้ที่ปาก อีกมือหนึ่งถ้าเป็นตัวนางให้จีบหลัง ถ้าเป็นตัวพระให้เท้าสะเอวนะครับ ลองทำดู ชี้ที่ปากนะครับ1 2 3มาครับ อีกครั้งหนึ่งครับ1 2 3นักเรียนลองอีกข้างหนึ่ง1 2 3ครั้งหนึ่งครับ1 2 3เก่งมากนักเรียน ท่าสวยงาม มือหนึ่งตั้งวงบัวบาน มือหนึ่งตั้งวงหน้า ศีรษะเอียงทางวงบัวบาน สื่อความหมายหมายถึงเป็นใหญ่ มีศักดิ์ มีฤทธิ์ สวยงาม นักเรียนลองทำครับ 1 2 3อีกครั้งนะครับ 1 2 3นะครับ นักเรียนลองดูรูปภาพก็ได้ครับ แล้วลองปฏิบัติตามนะครับ ครับ และมาถึงท่าสุดท้ายของการเรียนในวันนี้นะครับ คือท่าคุ้มกัน มือทั้งสองจีบปกข้างสูงเหนือศีรษะ สื่อความหมายถึงปกเกล้า ปกป้อง พระคุณ คุ้มกัน ร่มเย็น นักเรียนลองทำตามคุณครูนะครับ 1 2 3นะครับ อีกรอบนะครับ 1 2 3หรือนักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับ ให้เปิดดูรูปภาพนะครับที่ครูให้ไว้นะครับ แล้วปฏิบัติตาม ครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาท่า เปิดเทอมมาครูจะทบทวนท่ารำแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย